วันนี้มีโปรแกรมฉีดวัคซีนอหิวาตกโรคให้กับลูกหมูจ้า น้องหมูแอบออกจากคอกแม่หมูนะคะทุกคน ยืนนิ่งเลย พี่ช้างเรียกยังไงก็ไม่ยอมมานะคะ ดูซิว่าจะจับน้องหมูทั้งสองตัวนี้ได้หรือไม่ สังเกตว่าลูกหมูชุดนี้ซนมากๆเลยทุกคน ต่อไปก็ถึงเวลาที่ต้องจับน้องหมูแยกคอกและฉีดวัคซีนอหิวาตกโรคจ้า ซึ่งวัคซีนนั้นพี่ช้างได้พาไปซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ แต่ว่าทุกครั้งที่ฉีดวัคซีนให้น้องหมูหรือว่าแม่หมูนั้นจะต้องมีกระติกเพื่อรักษาความเย็นและป้องกันแสงเข้าด้วยจ้า มาดูเทคนิคการจับลูกหมู เราจะจับขาและห้อยหัวลง เพื่อง่ายต่อการฉีดวัคซีนค่ะทุกคน ไปจับน้องหมูต่อจ้า ทุกครั้งที่เข้าฟาร์มหมูเล็กๆนะคะ เราจะใส่บูทและใส่ถุงมือจ้า เพื่อป้องกันโรคต่างๆ ที่สามารถติดต่อจากคนสู่สัตว์หรือสัตว์สู่คนได้ค่ะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ อย่างที่บอกค่ะทุกคน ลูกหมูชุดนี้ซนมากๆ แล้วก็จับยากมาก ได้อีกหนึ่งตัวค่ะ ทำการฉีดปุ๊บเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ทำการเปลี่ยนเข็มเพื่อดูดยา เตรียมฉีดตัวต่อไปได้เลย ในส่วนของการไปจับลูกหมูตัวที่ 3 นั้นก็ยากอีกเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็จับได้เหมือนเคย เอาละ พี่ช้างไม่เหนื่อยนะ แต่เราเหนื่อยมากๆทุกคน รู้สึกว่าวันนี้สู้ชีวิตมากๆ ทั้งฉีดทั้งย้ายน้องหมูค่ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะ เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขมากๆเลย
กระติกเขียวๆใบนี้เรามีไว้แช่วัคซีนค่ะ
ตอนนี้นะคะ พี่ช้างรอนานมากๆ รู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมถึงจับหมูไม่ได้สักที พี่ช้างก็ทนไม่ไหวแล้ว ออกมาช่วยดีกว่า ถึงแม้ว่าพี่ช้างจะตัวใหญ่นะคะ แต่มีความคล่องแคล่วมากๆ เนื่องจากคอกแม่พันธุ์มีความห่างที่แบบห่างสุดๆ จนลูกหมูออกได้แบบนี้เลย เป็นความน่ารักตะมุตะมินะคะ เห็นแล้วมีความสุขสุดๆ ไปเลยจ้าทุกคน ก่อนที่จะมีความสุขนะคะ เราต้องเหนื่อยอีกรอบค่ะ มาดูกันว่าเราจะไล่น้องหมูทั้งสองตัวนี้ได้หรือไม่ เอาละ วิ่งไปทั่ว จับได้หรือจับไม่ได้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทั้งตลกทั้งเหนื่อยทั้งฝุ่นด้วยค่ะ ลูกหมูไม่ปราณีพวกเราเลย พี่ช้างก็ไม่ละความพยายามนะคะ มาดูซิว่าเราจะปฏิบัติการการฉีดวัคซีนลูกหมูและย้ายลูกหมูสำเร็จหรือไม่ ตอนนี้ยืนนิ่งมากๆเลยเนาะ ผลปรากฏว่าเราทำสำเร็จค่ะทุกคน จับน้องหมูได้แล้ว ทำการฉีดวัคซีนต่อไปเลยจ้า กิจกรรมการแยกลูกหมูวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นกิจกรรมยามว่างที่ช่วยให้เราได้มีงานอดิเรกที่ทำร่วมกันค่ะ ภารกิจวันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นไปด้วยดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ